สวัสดีครับนะครับผมเซเบิร์เลยนะครับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะเข้ามาหนึ่งคันลูกค้านะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับเป็นในส่วนของเจ้า Toyota Revo เนี่ยลูกค้า สองจุดสี่ ที่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับได้หน้าใหม่หน้าหล่อๆแบบนี้เลยลูกค้าหน้า Rocco เลยนะครับ และที่สำคัญนะลูกค้านะคันนี้นะครับถ้าเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับลูกค้าสภาพสวยๆเลยมากับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลลูกค้าสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับนะแล้วก็ที่ที่สำคัญนะลูกค้านะครับมาพร้อม warranty หลังการขายให้แบบ จุกๆเลยนะครับใครที่กำลังมองหานะครับรถกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แบรนด์หลักอย่างโตโยต้าไว้ใช้งานนะครับเป็นคันนี้นะครับเป็นหนึ่งคันที่ผมอยากแนะนำเลยลูกค้าและที่สำคัญตัวรถสวยมากเลยนะครับสำหรับก่อนชมคลิปเต็มนะครับผมเซเบอร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นการนำ engagement นะครับและเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปดีๆและนำรถดีๆแบบนี้มาเสนอกับลูกค้าด้วยนะครับนะก่อนชมคลิปเต็มนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับทุกซอกทุกมุมของเจ้าคันนี้กันเลยลูกค้านะครับว่าตัวรถนะครับสภาพเป็นยังไงนะครับโครงสร้างเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันเลยนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมเซเบิร์ดนะครับวันนี้นะครับผมมีรถกระบะเข้ามาหนึ่งคันนะครับสำหรับแบรนด์หลักนะครับอย่าง Toyota Revo ลูกค้าคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยๆกริบๆเลยนะครับ ก่อนไปชมคลิปเต็มนะครับผมเซเบิร์ดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดดิ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับและนำรถดีๆแบบนี้นำเสนอกับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับลูกค้า สองจุดสี่ นะครับตัว Entry นะครับ Double Cab นะเกียร์ออโต้นะครับลูกค้าปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับมาพร้อมตัวรถสีขาวแบบนี้เลยนะครับพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟ daytime ไฟตัดหมอกมีให้ครบเลยลูกค้าและที่พันหน้ารอรอ Rocco แบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าสีดำนะครับตัดด้วยเส้นโครเมียมสวยๆเลยลูกค้านะครับหามีในส่วนของโป่งซุ้มล้อเพิ่มเข้ามาให้ด้วยนะครับเพิ่มความใหญ่ให้กับตัวรถนะลูกค้า นะครับมาพร้อมล้อแม็กนะครับปัดหน้าเทาสวยๆเลย มาพร้อมยางดันลอปนะครับดอกหนาๆเลยลูกค้าแล้วก็มาพร้อมช่วงล่างนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับและที่สำคัญนะครับบันไดด้านข้างมีให้ลูกค้านะไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับพร้อมไฟในตัวนะครับเป็นครอบกระจกโครเมียมมาให้ด้วยนะ นะครับประตูนะครับเป็นแบบเปิดโครเมียมนะลูกค้านะสภาพสวยๆเลย นะครับใครที่หาอยู่นะผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับนะ ด้านในนะครับนะได้เบาะผ้าสีดำนะครับตัดด้วยด้านสีขาวเลยนะครับ มาพร้อมตัวโครงสร้างนะครับที่เป็นเกรดเอเกรดเอเหมือนเดิมเลยลูกค้า สภาพกริบๆเลยนะครับนะตัวโครงสร้างรถนะครับผมบอกเลยว่ารับประกันโครงสร้างเกรดเอนะครับลูกค้าไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับตัวหัวน็อตต่างๆไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยลูกค้าสภาพกริบๆเลย เม็ดอาร์คต่างๆนะครับนะ สวยๆเลยนะครับนะใครที่หาอยู่นะพี่นะไม่ควรพลาดเลยนะครับสติ๊กเกอร์มอกนะครับสติ๊กเกอร์ลมยางอยู่ครบแล้วดูหัวน็อตได้เลยพี่ เนียนๆกริบๆเลยนะครับ ตัวหัวน็อตสวยมากเลยนะครับใครหาอยู่นะครับคันนี้เป็น Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ ตัว Entry นะครับ Prerunner Double Cab ปี สองพันยี่สิบสอง เลยมากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้านะครับมากับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะใครที่หาอยู่นะครับไม่ควรพลาดเลย นะครับ พี่ดูหัวน็อตดูเพชรอาร์ประตูได้เลยครับ สภาพสวยๆเลยพี่ สภาพกริบๆเลยนะครับนะความพร้อมวันติดหลังการขายให้นะในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆเลยครับพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและพี่ดูได้เลยนะครับช่วงล่างนะด้านหลังสภาพสวยๆเลยนะครับมีโป่งซุ้มล้อมาให้ด้วยนะครับลูกค้าเพิ่มความใหญ่ให้กับตัวรถนะผมบอกเลยว่า ดูเต็มมากๆเลยนะครับด้านหลังนะครับลูกค้ามีบันไดด้านหลังให้นะครับนะพร้อมกล้องมองหลังพี่จากกล้องมองหลังเพิ่มเข้ามาให้ด้านล่างตรงนี้เลย นะครับ สติ๊กเกอร์โตต้าอยู่ครบลูกค้าสติ๊กเกอร์ Hilux นะครับสติ๊กเกอร์ Hilux Revo อยู่ครบเลยไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะครับมือเปิดฝาท้ายแบบโครเมียมนะครับตัวแม็กไลเนอร์นะครับลูกค้าแทบไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยสภาพสวยๆกิ๊บๆแบบนี้เลยนะครับนะตัวโครงสร้างเกรด เอ เหมือนเดิมเลย นะครับ ตัวหัวน็อตต่างๆนะครับตัวร่องนะลูกค้า แทบไม่มีร่องรอยของการบรรทุกหนักมาให้เลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ดูได้เลยนะครับตัวโครงสร้างต่างๆลูกค้าเป็นอาร์คสวยๆกิ๊บๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับผมนะ Prerunner Double Cab นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลยมากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับลูกค้าคันนี้นะครับได้ช่วงล่างเป็น Super Flex Suspension แล้วเรียบร้อยนะครับอัปเกรดมาให้แล้วนะครับสำหรับปี ยี่สิบสอง นะลูกค้า ผมบอกเลยแล้วหน้าเหมือน Rocco มากนะครับใครหาอยู่นะพี่ราคาโคตรดีนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับตัวน็อตเดิมๆจากโรงงานหมดเลยพี่ นะครับ ใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับนะผมพาลูกค้าดูแบบ ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะผมบอกเลยว่าผมรับประกันโครงสร้างเกรด A ให้นะครับเพราะว่านะครับผมให้พี่ดูประตูทั้งสี่บานเนี่ยเพราะว่าพี่จะได้รู้เลยว่าตัวรถนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับแล้วก็ไม่มีพลิกซ้ายพลิกขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยผมถึงพาลูกค้าดูประตูทั้งสี่บานครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำลูกค้านะครับในส่วนของตัวโครงสร้างที่มันเป็นเกรด A เกรด A เนี่ยครับ มันจะทำให้นะครับ เวลาลูกค้าครับขยับรถในอนาคตนะพี่พี่สามารถเอารถผมเนี่ยที่พี่ซื้อไปเนี่ย ไปขายที่เต็นท์ไหนก็ได้นะครับไม่ต้องไปหาเต็นท์มาแบบ พี่ไม่รับนะครับน้องเพราะว่ารถมีชนหนักมาอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่คุ้มเลยนะครับเลขไมล์ผมว่ามันเป็นแค่การใช้งานนะพี่นะผมว่ามัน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 เกิดขึ้นกันได้อยู่แล้วนะครับมาใช้งานนะ เพราะว่าเราเป็นรถใช้งานอย่างเงี้ยครับมันก็จะ อยู่ที่การใช้งานของเราอยู่แล้วนะสำหรับเลขไมล์ผมจะเน้นลูกผมจะบอกลูกค้าตลอดเลยว่าผมจะเน้นเรื่องโครงสร้างเกรด A นะครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยพี่ต้องขยับรถอยู่แล้วขยับรุ่นขึ้นไปอยู่แล้วเพราะรถมันเก่าอย่างเงี้ยครับ พี่ก็สามารถไปขายที่ไหนก็ได้โดยที่ รับประกันได้เลยว่าตัวโครงสร้างครับไม่มีประวัติพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมพิมพ์มาด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซเบอร์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ Prerunner Double Cab ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้เลย ราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับ มาพร้อมมาติดหลักการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้หนึ่ง สองปี สองหมื่นโลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆพร้อมเป็นถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดต่อรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของออปชันด้านในกันต่อลูกค้าว่าออปชันด้านในนะครับมีอะไรให้ลูกค้าบ้างและเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยครับผม มาครับด้านในครับพี่สตาร์ทให้ดูแต่แรกเลยนะครับ อ่าสวยๆเลยพี่นะครับหน้าปัดนะครับตรงกลางแสดงผลแบบดิจิตอลมาให้เลยนะครับ สวยๆเลยเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน พี่นะครับมาพร้อมกับนะครับพวงมาลัยแบบสามก้านลูกค้าแบบบัตรมีมัลติฟังก์ชันให้ครบซ้ายขวาเลย นะครับฝั่งขวานะครับจะเป็นในการเลื่อนดูตรงนี้นะครับพี่นะจอกลางนะครับ ก็จะเป็นในการดูนะครับอัตราการสิ้นเปลืองต่างๆนะครับนะแล้วก็ตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่ามีตรงไหนที่ปัญหาครับตรงนี้มันจะโชว์เป็นสีส้มเลยอันนี้ก็คือการตั้งค่าต่างๆนะที่ลูกค้าสามารถเข้าไปตั้งค่าเองได้เลยนะครับ อ่านะครับเป็นไงครับ อยู่ที่ลูกค้าใช้งานเลยนะครับนะ ด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของมัลติฟังก์ชันนะครับในการเล่นตัวจอกลางนั่นเองนะลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับด้านหน้านะครับได้ในส่วนของนะครับคอนโซลด้านหน้าสีดำเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยเส้นโครเมียมตรงนี้ ที่เป็นลายเขาเรียกว่าเป็นลายเส้นของรีโวเลยกันพี่ นะ นะครับมีช่องเก็บของให้สองช่องแบบนี้เลย นะครับสวยๆเลยตรงกลางนะครับได้จอกลางทัชสกรีนนะลูกค้านะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto ให้นะครับตัว Entry นะครับพี่นะมันจะต่างกับตัว Mid ก็คือตัว Entry เนี่ยครับเขาจะไม่มีกล้องหลังนะครับยิงจากโรงงานมาให้นะแต่ว่าจะเพิ่มในส่วนของตัว Apple CarPlay และ Auto เข้ามาให้นะครับรองรับ ยู เอส บี ให้พร้อมเลยนะครับนะมาให้แบบนี้ครบๆเลยนะครับนะแล้วก็ แอร์แบบอนาล็อกนะครับมาพร้อมช่องชาร์จไฟสองช่องแบบนี้เลยนะครับพร้อมที่วางแก้วและที่วางของนี้นะครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติมาให้พร้อมเลยนะครับพร้อมโหมดขับขี่ถึงสองโหมดเลย Eco Mode และ Power Mode แบบนี้เลยนะครับตรงกลางก็มีช่องเก็บของให้นะครับส่วนด้านบนนะครับได้ผ้าหลังคาสีเทาลูกค้าสภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับไม่มีรอยเจิมไม่มีรอยเลอะการใช้งานเลยนะครับด้านบนนะครับนะ มีที่เก็บแว่นให้นะครับมีไฟส่องสว่างด้านหน้าสีส้มให้ถึงสองดวงแบบนี้เลยนะครับสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กนะครับม่านบังแดดด้านหน้าผู้โดยสารตอนหน้านะครับอยู่ครบเลยสองข้างนอกข้างในนะครับมาพร้อมกระจกแบบนี้เลยนะครับนะ ฝั่งคนขับจะไม่มีให้เลยนะครับนะสวยๆเลยนะครับแล้วก็นะครับด้านขวานะครับนะตรงนี้นะฮะในด้านซ้ายนะครับนะจะมีที่วางแก้วซ่อนไว้ให้นะฮะ สวยๆเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของนะครับกระจกปรับพับไฟฟ้านะครับนะแล้วก็ปรับกระจกตรงนี้นะครับนะล็อกรถนะครับล็อกกระจกนะครับแล้วก็กระจกทั้งสี่บานนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับผมนะ Prerunner Double Cab นะลูกค้าปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับยกสูงมากับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่เพียงแค่ สองจุดห้า สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับสี่ปีนะครับสี่สิบแปดงวดนะครับนะใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทรศูนย์แปดสามนะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์นะครับเซอร์เบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมมี warranty หลังการขายให้นะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลเลย บริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆนะครับพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับนะสำหรับลูกค้าท่านที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้หน้าร้านได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับลูกค้าว่าตัวห้องเครื่องนะครับสภาพเป็นยังไงบ้างกับรถปี ยี่สิบสอง เลขไมล์ เก้าหมื่น โลนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันผมบอกเลยว่าคันนี้งามกริบเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันเลยดีกว่า มาครับเรามาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องกันต่อนะครับลูกค้าคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์นะครับขนาด สองจุดสี่ นะครับหรือ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับนะของโตโยต้านะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับใช้ในส่วนของ Toyota Revo Toyota Fortuner และ Toyota Innova มาให้เลยนะครับและผมบอกเลยว่าเครื่องเขาอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับสำหรับโตโยต้านะขึ้นชื่อเรื่องอึดและประหยัดอยู่แล้วนะครับนะนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดต่างๆนะฝาครอบเครื่องอยู่ครบเลยลูกค้านะครับพร้อมโลโก้โตโยต้าชัดเจน ตัวล็อกนะครับอยู่ครบทั้งสองตัวเลยลูกค้าสภาพสวยๆแล้วฝาครอบเครื่องนะครับไม่มีร่องรอยของการขีดข่วนเลยนะครับนะแล้วเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงด้านบนกันเลยนะครับลูกค้าไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับนะปั๊มโตโยต้าอยู่ครบเลยนะครับด้านบนและด้านล่างนะตัวนั้นไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับนะ ตัว เอ บี เอส นะครับนะตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดเลยลูกค้าสภาพสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลย นะครับตัวสติ๊กเกอร์ เอ บี เอส นะครับตัวสายไฟ เอ บี เอส นะครับลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับประกบข้างนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวลูกค้าหัวน็อตไฟยังไม่เคยแกะเลยนะครับสภาพคานด้านหน้านะครับสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับ พี่ดูเลยนะครับนะเหลี่ยมคมสันนะครับของรูต่างๆนะครับที่มาจากโรงงานสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ mark จากโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับลูกค้านะ ดูรอยต่อของคานด้านหน้าได้เลยนะครับสภาพสวยๆเลยฝากระโปรงนะครับด้านบนก็ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะด้านล่างก็เช่นกันเลยสภาพสวยๆเม็ดอาร์คสวยๆเลยพี่นะครับ กาวซีลนะครับ ซุ้มล้อด้านบนอยู่ครบเลยลูกค้า ไม่มีคราบสนิมเลยนะครับ สวยๆเลยกล่องฟิวส์นะครับไม่มีรอยการขีดข่วนเลยลูกค้านะครับตัวสายไฟนะครับนะอยู่ในเคเบิลสายไฟแบบนี้ จากโรงงานอยู่ในสายขดแบบนี้จากโรงงานและอยู่ในสายทางแบบนี้จากโรงงานเลย แล้วพี่ดูได้เลย mark จากโรงงานอยู่ครบเลยพี่สภาพสวยๆเลยไอ้แต้มๆจุดๆนี่คือ mark จากโรงงานเลยนะครับนะ mark จากโรงงานเนี่ยก็คือตัวนี้ครับยังไม่มีการแกะยังไม่มีการไขนะครับนะตัวแบตเตอรี่นะครับ ได้ของเดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับนะก็ประมาณปีหนึ่งนะครับก็ปกตินะยังใช้งานได้ปกติแต่เดี๋ยวเราจะเช็คค่าให้อีกทีหนึ่งครับแต่ถ้าสมมติว่าค่าต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยเราจะทำการเปลี่ยนลูกใหม่ให้ลูกค้าทันทีเลยนะครับนะแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับลูกค้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวเลยนะครับนะพัดลมด้านหน้านะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับมาจากโรงงานอยู่เลยครับสีเหลือง นะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับสติกเกอร์ คิว อาร์ code อยู่ครบเลยลูกค้าสภาพกริบๆเลย นะครับนะตัว mark จากโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ผมบอกเลยว่า mark จากโรงงานอยู่ครบเลยพี่นะครับดู นะครับนะ ตัวฝาครอบกรองอากาศนะครับไม่มีร่องรอยการขีดข่วนเลยนะครับนะตัว ห้องเครื่องเนียนๆเลยพี่กิ๊บๆเลยดูหัวน็อต ต่างๆนะครับและไม่มีคราบเยิ้มน้ำมันใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับนะสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะใครหาอยู่นะพี่นะกระบะสิบประตูไว้ใช้งานนะผมแนะนำคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะครับมาร์คสีนักจากโรงงานอยู่ครบเลยพี่ดูได้เลยนะสภาพสวยๆเลยนะครับนะ ใครหาอยู่นะพี่ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับราคาจากป้ายแดงกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอย่างน้อยถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับข้างบนนะครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบเลยนะครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับเม็ดอาร์คสวยๆจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสำหรับที่สนใจนะคันนี้เป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ Prerunner Double Cab นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้นะราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับตลอดอายุสัญญาเลยนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถรับรถกลับบ้านภายในวันนะครับเพียงใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองนะครับนะมาพร้อมมาที่การขายนะครับในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึงสองปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม นะครับ สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ นะครับเซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับสามารถ add บ้านเขียวจากเบอร์นี้ได้เลยนะครับรับประกันโครงสร้างเกรด เอ นะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เป็นไงบ้างครับลูกค้ากับการรีวิวครับกับเจ้า Toyota Revo สองจุดสี่ เอ็น ที คันนี้นะครับสีขาวสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าหน้าหล่อๆล็อกโคแบบนี้เลย มาพร้อมกับครับเสริมนะครับในส่วนของซุ้มล้อนะครับที่เป็นแต่งเข้ามานะครับลูกค้าทำให้รถดูแน่นมากเลยนะครับเอาและดูใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูไว้ใช้งานนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ เอ็น ที นะครับ Prerunner Double Cab นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ออโต้นะครับกับเลขไมล์เพียงแค่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองนะครับขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยมาพร้อมมาติดหลักการขายในส่วนของเครื่องเกียร์ให้ถึง สอง ปี สองหมื่น โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับและที่สำคัญนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นจะเพียงแค่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ สี่จุดแปด งวดนะครับและลูกค้าเครดิตดีนะฮะสามารถรับรถกลับบ้านภายในวันนะครับนะเพียงแค่ใช้บัตรประชาชนใบเดียวเท่านั้นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซเบิลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้เลยนะครับนะสำหรับใครที่สนใจนะครับอยู่ไกลนะครับผมมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศนะครับและมีบริการส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านท่านทั่วประเทศเช่นกันเลยนะสำหรับลูกค้าบางคนนะครับที่อยู่ไกลนะและสนใจนะครับอ่ะแล้วพี่จะมั่นใจได้ยังไงว่ารถของน้องนะครับ ไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วกันนะลูกค้าสำหรับใครที่ซื้อไฟแนนซ์นะครับนะตอนนี้นะครับไฟแนนซ์นะครับมีนโยบายนะครับนะว่าต้องตรวจรถนะครับจากหน่วยงานกลางทุกคันนะครับนะตอนนี้เรา co อยู่สี่ที่นะครับหนึ่งกู Inspection นะครับสอง One Two Car Inspection นะครับสามบริษัทชีคนะครับสี่บริษัทเลมอนเนตนะครับซึ่งเป็นสี่หน่วยงานกลางนะครับตอนนี้ที่ที่เรา co อยู่นะที่ไฟแนนซ์นะครับให้การยอมรับในผลตรวจนะครับนะผมต้องแนบผลตรวจนะครับหนึ่งในสี่บริษัทนี้เข้าไปนะครับว่าตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับในการพิจารณาสินเชื่อให้กับลูกค้านะเพราะไม่งั้นนะครับเขาจะไม่พิจารณาสินเชื่อให้ลูกค้านะครับนะ ส่วนลูกค้าที่ซื้อสดนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าผมมีตรวจรถให้เช่นกันนะครับ เพื่อความสบายใจของลูกค้าและไม่เอาเปรียบกันและลูกค้าจะได้สบายใจว่าตัวรถนะครับไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้ Toyota Revo นะครับ สองจุดสี่ Entry นะครับปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับราคา หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าเครดิตฟรีดาวน์ผ่อนอยู่เพียง หมื่น ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าเลยนะครับมาพร้อม warranty ทางการขายเครื่องเกียร์ให้ สอง ปี สองพัน โลนะครับบริการช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ หนึ่ง ปีเต็มๆพร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับและเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับให้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนส่งมอบสำหรับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับหรือโทรมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สอง สาม สอง ห้า แปด สอง ศูนย์ เซลเบิร์นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับนะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับผมเซลเบิร์นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะครับและเป็นการดัน engagement ต่อตัวคลิปให้ผมด้วยนะครับผมนะ สำหรับวันนี้ผมนะฮะเซเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้นะครับนะเพื่อแจ้งเตือนนะครับผมมีคลิปให้ดูทุกวันเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเซเบิร์นต้องลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ